โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวหมวก ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับผมเป็น Decken Raptor นะครับผม ตัวนี้เลย นะครับผมสี เทาแดงประมาณนั้นดำแดงหรือเทาแดงไม่รู้นะฮะ Decken นะครับผม collab กับ Hugsticker นะครับผม ไปดูกันเลย และนี่นะครับผมคือหน้าตา ของถุง ของในกล่องนะฮะที่มีแถมมาให้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับผม กับตัวหมวกแล้วก็ถุงนะครับ สำหรับตัวหมวกนะฮะ นี่เลยประมาณนี้เลยครับอันนี้ผมลอกชิวลอกฟิล์มออกไปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ไซส์ M นะครับผม มีมาตรฐานมอก.แล้วก็ ECE ด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้ฮะ เป็นหมวกที่น้ำหนักประมาณ โลครึ่งได้มั้งครับ 1,500 กรัมบวก50 กิโลกรัมนะบวกลบนิดหน่อย สำหรับชิล ตัวนี้เป็นชิลประหลอดนะครับผมแถมมากับ ตัวหมวกเลย เปิดได้ประมาณนี้ครับส่วนช่องลมนะฮะ มี นับเป็นยังไงดีนับเป็นจุดแล้วกันฮะอันนี้คือจุดที่1นะครับผม แล้วก็ นี่จุดที่2จุดที่3นะครับผม จะระบายออกทางรูนี้ฮะประมาณ3จุด นะครับผมเท่าที่ผมดูแล้ว น้ำหนักถือว่าโอเคนะฮะส่วนตัวนี้จะเว้าช่องหูฟังมาให้ด้วยมั้งครับ นะฮะ นมก็จะประมาณนี้ครับมีกาดตรงนี้มาให้ด้วย นะครับผม ส่วนสติกเกอร์ จะมีตามนี้ฮะ มีเหล็กดัดฟันมาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะแบบใส่ดัดฟันนะครับผม ซึ่งได้มาใหม่ๆเลย อีกอย่างนะครับผมสำหรับ Decken Raptor ตัวนี้นะครับผมจะมี นี่ครับ อะไรนะ Emergency อะครับ ที่ช่วยให้เวลาเรา เหมือนคอหักเงี้ยมันก็ช่วยเราได้นะครับผม สำหรับสายที่ให้มานะครับผมเป็น DD ring นะฮะหรือ Double ring นะครับผม เราจะมาลองใส่กันดู สำหรับใส่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะไม่รู้ว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า ที่ผมใส่อยู่จะเป็นไซส์ M นะครับผม เป็นหมวกที่ รัดใช้ได้เลย คิดว่า ตอนขี่สู้ลมน่าจะดีนะฮะ ราคาก็พอจับต้องได้นะครับผมสำหรับราคาหมวกตัวนี้ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับหมวกตัวนี้นะครับราคาหรือค่าตัวของมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับผมถึง 3,000 ต้นๆ ประมาณนี้ครับผม สินค้าตัวนี้ก็จะ มีแค่2อย่างนี้มาให้นะครับไม่3อย่างเนาะ3อย่างนี้ที่แถมมาให้นะฮะ ตามที่บอกไปข้างต้นเลยนะครับผมสำหรับการเลือกซื้อนะผมว่า สำหรับเรทราคา 3,000 นะผมว่าตัวนี้ น่าจะคุ้มสุดแล้วครับ ครับผม ไปประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อหมวกกันได้ครับสำหรับอะไรข้อมูลที่ผิดพลาดไปผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม สวัสดีครับ